บอกว่า รัฐบาลพยายามจะสร้างภาพว่าทหารอยู่ฟากรัฐบาลเท่านั้นเจตนามีแค่นั้น
ก็ผม ก็ผมบอกมาตลอดว่าวันนี้จริงๆเนี่ยปืนมันมันมีอยู่สองหน่วยนะที่ถูกต้อง
ครับ
ปืนที่ตำรวจกับปืนที่กองทัพแห่งชาติ
ครับ
วันนี้ปืนที่ตำรวจมัน
มันยิงประชาชนแล้วอ่ะครับ
ประชาชนมันมันมันเป็นตำรวจของรัฐบาลไปแล้วมันไม่ได้เป็นตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับ
ค่ะ
มันไม่เป็นตำรวจของรัฐมันไม่ได้ตำรวจของประเทศเขาถึงต้องไปล้อมสตชกันไง
ครับ
ใช่ไหมเพื่อทำความเข้าใจกับข้าราชการตำรวจอย่างเป็นทางการในฐานะประชาชน
ครับ
ที่แสดงเจตนารมณ์อะไรก็ว่าไปแล้ววันนี้ก็จะไปอีกรอบนะ
ครับ
ค่ะ
แต่กองทัพแห่งชาติเขาไม่ไปอ่ะ เขาไปแค่ยื่นหนังสือใช่ไหม
ครับ
แสดงเจตนารมณ์เฉยๆใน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 ลักษณะนั้นฉะนั้นเขาแยก
ครับ
เขาแยกความรู้สึกแยกความเข้าใจระหว่างกลไกกองทัพแห่งชาติกับอำนาจตุลาการโดยศาลไว้ ซึ่งประชาชนยังหวังว่าจะไม่ไปสนับสนุนรัฐบาลหรืออย่างว่าว่าจะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญได้อยู่แล้วประชาชนก็อยากจะเห็นกองทัพแห่งชาติทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
อยากจะเห็นอำนาจตุลาการ ทำบทบาทหน้าที่ในการดุลถ่วงอำนาจบริหารนิติบัญญัติซึ่งวันนี้ล้มเหลวไปแล้ว ประชาชนเขาถึงเสนอทางที่จะปฏิรูปประเทศผ่านปรับกระบวนการนิติบัญญัติให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทหน้าที่ไอ้เจ้านายกก็ไปเข้าใจว่าการจัดตั้งสภาประชาชนโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำไม่ได้เขาไม่ได้หมายถึงตรงนั้นเขาหมายถึงว่าต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองใหม่
ครับ
มันบอกถึงสติปัญญานายกหรือแกล้งทำเป็นโง่แกล้งทำอะไรก็ว่าไปในการแถลงนายกเมื่อวานนี้
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันเลยมิติการมองบ้านเมืองมันต่างกันเยอะฝ่ายรัฐบาลก็พยายามอ้างรัฐธรรมนูญอะไรในมุมที่ตัวเองจะได้ประโยชน์เพื่อครองอำนาจต่อไป
ครับ
เรียกร้องให้คนกลางมาเจรจาระหว่างเจรจาก็คือพวกข้าครองอำนาจต่อไป จนประชาชนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงข้าจะได้ครองยาวอะไรก็ว่าไปหรือวันนี้ก็สื่อส่วนใหญ่เรียกร้องให้ยุบสภา
ครับ
ซึ่งรัฐบาล
เกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับครับ
รัฐบาลก็บอกว่า ไม่ยุบไม่ลาออกยังยืนอยู่นั้นอยู่แต่ผมว่าถ้ากระแสมาในเชิงอย่างนี้เนี่ยนะไอ้ยุบสภารัฐบาลก็เอาเพราะว่ายุบสภาเลือกตั้งอะไรมันก็มาใหม่
ครับ ครับ
นี่คือประเด็นที่ประชาชนเขาไม่เอาไง เพราะว่าเขารู้เท่าทันว่ายุบยุบเลือกตั้งใหม่มันก็โกงแล้วก็มองไอ้กกตไม่มีน้ำยาที่จะยันพวกโกงได้ฉะนั้นถ้ายุบสภาเลือกตั้งก็เสียรู้ไอ้พวกครองอำนาจอยู่เขาไม่เอาไง
ครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้นี่นี่คือประเด็นซึ่งประชาชนมองออกแต่สื่อฐานะรายงานข่าววิเคราะห์ข่าวให้ประชาชนกลับมองไม่ออกโดยเฉพาะไทยลงไทยรัฐนี่เชียร์ยุบสภาไปหมดอ่ะผมก็แปลกใจนะ
ครับ ครับ
ไอ้สื่อที่มันคิดอย่างนี้มันอยู่คู่สังคมมายาวนานได้ยังไง
แสดงว่าการประสานประโยชน์ของฝ่ายรัฐที่ให้กับกลุ่มประโยชน์ในสังคมเนี่ยมันมันแน่นจนคนเหล่านี้ไม่สามารถจะทิ้งประโยชน์ตัวเองเพื่อส่วนรวมได้
ก็ก็มองได้ก็มองได้แต่วันนี้เนี่ยเอาล่ะถึงชั่วโมงนี้จะไปยังไงกันต่อ
ครับ ครับ
เอาเอาประเด็นนี้ก่อนนะฮะอ่าวันนี้ประชาชนเขาก็พร้อมนัดกัน
ครับ
ค่ะ
เนี่ย ประมาณ สิบโมงสี่สิบห้านาทีเขาก็
ใช่ เก้านาฬิกา
เขาเขาเขาก็จะเลิกเลิกเลิกงามยามดีของประชาชน
อีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าครับ
ที่ ที่จะปฏิบัติการ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินกับช่องที่สามรอบนี้ถูกมอบหมายให้ทำอะไร
ครับ
ก็ถูกมอบหมายมาให้ไปที่กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีมุมติดใจเรื่องปฏิเสธอำนาจศาลโลกปฏิเสธรัฐบาลปฏิเสธสภาผู้แทนราษฎรปฏิเสธนักการเมืองโกงกินคอร์รัปชันทรยศชาติขายชาติเรามีนัดกันที่กระทรวง
ต่างประเทศ
การต่างประเทศนะครับเวลา
ครับ
สิบโมงสี่สิบห้านาทีซึ่งตอนนี้
พี่น้องที่ไปได้ก็ไปได้เลย
กองหน้าไปแล้ว
ไปแล้วครับครับ
พอสมบูรณ์อะไรอะไรไปหมดแล้วคุณอะไรอะไรคุณหนึ่งแก่นอะไรต่ออะไรนะครับ
ซึ่งตอนนี้ประชาชนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วใช่ไหมครับซึ่งภายใต้ชื่อครับ
อ่าเป็น แยกภารกิจ แยกภารกิจกันแยกภารกิจกันนะครับ
ครับครับ ภายใต้ชื่อที่มีการประกาศไว้คือคณะกรรมการประชาชน
อืม
เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
อ่า
ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
อ่า
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือก
อ่า
ก
ปปสครับ
ปปส
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จรายการผมก็ต้องไปที่กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
นะครับรอบนี้เขาก็มอบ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 มาเลย
ครับ
อ่าให้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรับกระทรวงการต่างประเทศไป
ครับ
ในวันนี้นะครับส่วนกระทรวงต่างๆนานาพ่อแม่พี่น้องมันก็มีการแยกบทบาทหน้าที่ในความรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องจะไปจุดไหนอย่างไรก็เชิญตามความพร้อมของท่าน
ครับ ครับ
แต่ถ้ายังติดใจเรื่องศาลโลกเรื่องพระวิหารเรื่องวีระสมความคิด
เรื่องดินแดน
เรื่องดินแดนเรื่องอะไรต่ออะไรเป็นหลักเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศนะครับไปเจอกันนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั้นจริงๆการพูดถึง สถานการณ์ที่มีการทำร้ายประชาชน แล้วก็ไม่มีสอรสเข้าไประงับเหตุเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์การเคลื่อนไหวประชาชนยังไงครับ เพราะการตรึงกำลังเวลานี้ดูเหมือนว่า รามคำแหงนักศึกษาจะเป็นหน่วยกำลังสนับสนุนที่สำคัญในหน่วยของปัญญาชน
คือวันนี้เอาง่ายๆสรสเนี่ยมันถูกมองโดยประชาชนเคลือบแคลงไม่ไว้วางใจเพราะเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นสรสของประเทศ
ครับ
มันเป็นสรสของรัฐบาลเพื่อรักษารัฐบาลไว้
ครับ
เอาพิสูจน์จากเหตุการณ์เมื่อคืนถึงเช้าวันนี้สรสมันเต้นระดับไหนล่ะ
ไม่รับรู้ไม่สนใจครับ
ประชาชนประชาชนจะตายก็ตายไปเพราะมันเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลมุมมันเป็นทำนองนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันถึงจะต้องมามามองว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ เป็นปรปักษ์ต่อการปกครองดีกว่า
ครับ
ฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่พิทักษ์ไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขถ้าแยกอย่างนี้ได้ก็ชัดนั่นหมายถึงว่าหน่วยราชการไหนเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองเสียเองไปรับใช้การรัฐบาลกบฏ ไปรับใช้รัฐสภากบฏ
ครับ
วันนี้สรสและผบตรเต็มตัว
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยโดยพฤติกรรม ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดให้เข้าใจ ว่าประชาชนเขามาเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข
ครับ
แล้วสิ่งที่เป็นยันคุ้มครองเขาก็คือ ไม่มีอาวุธ ไม่มีความประสงค์จะก่อความรุนแรง
ครับ
ตอนนี้ก็บอกว่ารัฐบาลก็พยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าที่คุณไปปิดล้อมอะไรต่ออะไรเป็นการกระทำความรุนแรง ไอ้นั้นจริงๆเนี่ยจริงๆก็พลาดไปในภาคประชาชนผู้พูดจริง ไปใช้คำว่าอารยะขัดขืนจริงๆเนี่ยต้องพูดว่าใช้สิทธิตามมาตรา หกสิบเก้าที่ต่อต้านโดยสันติวิธี
สิบเก้า ซึ่งหลังจากหลังๆก็ออกมาทนนี้หมดแล้วครับครับ
ต่อต้านโดยสันติวิธี
ครับ
ที่ต่อต้านสันติวัดจากอะไรวัดจากไม่มีอาวุธไป
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอาวุธติดมือไปก็เข้ากรอบสันติวิธี ถูกไหม
ครับใช่ครับ
ที่จะต้องไปส่วนราชการต่างๆนะเขาประกาศเจตนารมณ์กันแล้วว่าเพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้ไม่รับใช้รัฐบาลที่กบฏอีกต่อไปเพราะมันจะทำลายประเทศชาติ ที่จะเสียหายไปมากกว่านี้
ครับ
นี่คือเจตนารมณ์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก
ผมเคยเรียนถามท่านอาจารย์ชัยวัฒน์อยู่ครั้งหนึ่งว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านรัฐบาลไม่ชอบธรรมใช่ไหม
อืม
ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ตอบผมว่ามันเป็นหน้าที่
หน้าที่
ไม่ใช่สิทธิ์ด้วยซ้ำไปหน้าที่ที่ต้องกระทำการเมื่อพบว่ารัฐบาลใช้อำนาจโดยมิชอบ
ใช่ดิ
ครับ
พิทักษ์รักษาซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์สมมุติรัฐบาลจะต้องใช้อำนาจในกรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายแต่วันนี้รัฐบาลมันนอกกรอบ
ครับ
ค่ะ
นอกกรอบจนศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญเข้าข่ายการล้มล้าง
ครับ
เมื่อล้มล้างแล้วข้าราชการจะไปรับใช้รัฐบาลชุดนี้ได้ไง
ครับ
แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ผบตรเอ่ยอะไรต่ออะไรตำรวจเนี่ย เคลื่อนรับใช้รัฐบาลต่อไปได้ไง
ครับ
มันก็จะเข้าข่ายเจตนารมณ์เจตนารมณ์ กบฏสนับสนุนการกบฏเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะ
ครับ ครับ
แม้แต่ในตำรวจอะไรต่างๆนานาที่ทำอยู่เนี่ยแล้วประชาชนแสดงเจตนารมณ์อย่างนี้แล้วคุณจะว่าว่าคุณรู้ไม่เท่าทันคุณมาเริ่มไม่ได้เลยขึ้นศาลเมื่อไหร่เจตนาเมื่อนั้น
ครับ
นี่นี่คือประเด็นเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านจากนี้ไปมันก็ต้องมีการไล่ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญากัน แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ผมบตรหนีไม่พ้นละแล้วมันดีพันถึงประชาผมนอกด้วย
ครับ ซึ่งศาลศาลได้ชี้ออกมาชัดเจนแล้วครับ
เหมือน ที่ที่ต้องพันตรงนี้เนี่ยเพราะว่าฝ่ายรัฐบาลนี้ก็เล่นอภิสิทธิ์ก็เล่น
ครับ
สุเทพนัยยะเดียวกัน
ครับ
จะเล่นไปถึงดาวพงษ์อะไรอะไรเล่นนัยยะเดียวกัน เมื่อเล่นนัยยะเดียวกันตั้งแท่นเรื่องโดย ดี เอส ไอ ไอ้นัยยะเหล่านี้กำลังจะย้อนกลับมาถึงยิ่งลักษณ์ถึงประชาถึงอดุลแสงสิงแก้วจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ตายสี่
ค่ะ
บาดเจ็บสี่สิบ
บาดเจ็บอีกสี่สิบ
เพราะรัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะนายก ผู้อำนวยการสรสพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วต้องรับผิดชอบ
ใช่ ใช่
โดยไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ
ใช่เอ้าตอนนี้ถ้าเกิดการนองเลือดสูญเสียมากกว่านี้ มันจะไปถึงกองทัพแห่งชาติ
ครับ
ค่ะ
ถ้ากองทัพแห่งชาติไม่ขยับอะไรเลยเนี่ยแล้วปล่อยเนี่ยกองทัพแห่งชาติอาจจะเข้าข่ายละเลยการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ในการดูแลรักษาความมั่นคงปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรไทย ถึง
ครับ เพราะเป็นหน้าที่ในกฎหมายที่มีการระบุเอาไว้ตามรัฐธรรมนูญเลย
สุดอ่ะ
ในการดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนเมื่อสอรสไม่ทำหน้าที่ในสิ่งที่ควรกระทำโดยเฉพาะที่รามคำแหงครับ
ถูก ฉะนั้นวันนี้เอาละถึงชั่วโมงนี้กองทัพแห่งชาติจะอ้างว่าเขาขอมามีนัยยะโดยกฎหมายในฐานะสรสต้องให้ความร่วมมือเขาก็พูดได้
ครับ
แต่มันก็มองได้อีกแหละนัยยะที่ประชาชนเขาคิดกันก็บอกว่าวันนี้ก็ในเมื่อศาลชี้แล้วรัฐบาลเข้าข่ายกบฏล้มล้างการปกครองรัฐสภาเข้าข่ายล้มล้างกบฏสามร้อยสิบสองคนแล้วกองทัพแห่งชาติไปสนับสนุนอย่างนี้ กองทัพแห่งชาติ
ครับ
ต้องตอบตัวเองให้ได้นะเพราะว่าจะเป็นจำเลยในคดีชั้นศาลได้ วันนี้ผมว่าปปชโดนเต็มๆในฐานะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะปปชไม่คำนึงถึงอีนางข้างขอบกับสถานการณ์บ้านเมืองเลย
ครับ
ตัวเองผ่านมาตั้ง
อ้างว่ามีกระบวนการครับ
ต้องชี้แล้วไม่ชี้
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยแค่ไปปรับความผิดตามมวลกฎหมายอาญาปล่อยให้คนบาดเจ็บล้มตายปปชหนีไม่พ้นนะ
ครับ
แล้วก็ไปยึดกติกาขั้นตอนตัวเองบ้านมึงจะเป็นไงช่างหัวมันนี่คือปปชทำงาน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้มีการไต่สวนก็ยังพอฟังแต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนให้เสร็จแล้ววินิจฉัยให้เรียบร้อยแล้วกระบวนการของปปชแทบไม่มีอะไรแล้วนอกจากปรับกระบวนความผิดตามกฎหมายเท่านั้นเองครับ
ใช่ ไม่ต้องยงางอะไรเลย
ครับ
แล้วมันก็เข้าข่ายว่าอ๋อพอบรรยากาศนี่ดีใจกันใหญ่ก็วิ่งไปฮ่องกงวิ่งไปสิงคโปร์วิ่งไปอะไร
ครับ
อ่าประชาชนก็มองวิ่งไปเอาอะไรเอาเงินปิดปากเหรองั้นก็ไปอย่างนั้นอีกฉะนั้นวันนี้เนี่ยประชาชนเขาก็จับตามองดูอยู่แล้ววันนี้ผมพูดเป็นนัยยะเกี่ยวกับกองทัพแห่งชาติไป พอสมควร
ครับ
ก็เลยต้องมาพันถึงไอ้ถังเช่าหน่อย ไอ้คลิปถังเช่าเนี่ยมันบอกอาการ ตอนคลิปถังเช่ากองทัพแห่งชาติเป็นประเด็นในสังข่าวมาก
เป็นหลักฐานสำคัญเลยครับ
สี่คนนี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่บันทึก
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะถามปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย
นิพัฒน์ทองเล็กครับ
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับคลิปถังเช่าไหมว่าใครเป็นคนอัด
น่าสนใจ
เพราะว่าผมยืนยันว่ามีสี่คนมีทักษิณ
ครับ
มีถังเช่าเอง
ครับ
แล้วมียศพลเอกอีกสองคน
สองคนครับ
ผมอยากจะถามปลัดกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันเพราะคุณเชียร์รัฐบาลนักหนานี่อุ้มไปน่าดูรวมทั้งเจ้ากรมรอดอด้วย ว่าใครเป็นคนอัดคลิปถังเช่าปลัดกระทรวงกลาโหมตอบกับสังคมหน่อยได้ไหม
ใครเป็นคนอัด โปรดตอบและประชาชนก็อยากฟังด้วย
อืม
ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนอัดเทปนี้มาเผยแพร่ให้กับประชาชน
เออแล้วคนอัดเนี่ย
ฟังทั้งประเทศ
คนอัดทิปนั้นน่ะมันไปวิ่งเต้นกับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเพื่ออยากจะเป็นอะไร
ครับ
ในในตำแหน่งแห่งโขนในกองทัพแห่งชาติตอบมาหน่อยดิ
ซึ่งถ้าข้อมูลเหล่านี้ไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าล้มเหลวมากในการที่จะมาดูแลกระทรวงที่สำคัญของประเทศครับ
ถูกถูกถูก เอาละครับผ่านนะครับกองทัพแห่งชาติตอนนี้ก็มาถึงเรื่องขบวนการพี่น้องประชาชนจะจบอย่างไร
ครับ ทีนี้ก่อนถึงกระบวนประชาชนถามท่านชัยวัฒน์นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าการพูดถึงสภาประชาชนแล้วบอกว่าไม่สามารถตั้งได้กับกรณีที่รัฐบาลไปตั้งสภาปฏิรูปโดยให้คุณบรรหารเป็นประธานเนี่ยสองอันนี้ต่างกันยังไงเหมือนกันยังไง
เออเขาบอกว่าไอ้ที่ปฏิรูปตอนนั้นเขาก็กลายเปิดเวทีเจรจาอยากให้ทุกคนมาคุยกัน
ซึ่งอันนี้ก็กฎหมายก็ไม่ได้มีรองรับโดยตรง
ไม่มีไม่มีจริง มันมันก็เป็นโดยโดยอำนาจนายกมันแต่งตั้งได้
ครับ
ถ้าจะคิดว่าสภาประชาชนในคันลองเดียวกับ สภาปฏิรูปมันออกคำสั่งได้
ครับใช่ครับ
แต่จริงๆสภาประชาชนในยะที่ประชาชนก็ต้องการคนละนัยยะที่คุณตั้งประเด็น
ครับ
เขาต้องการบอกว่าสะท้อนถึงสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มันเลว มันไม่ได้สนองต่อเจตนารมณ์ของประชาชนผู้เลือกมา
ครับ
มันเป็นสนองต่อเจตนารมณ์ของผู้ที่เขาถือว่าเป็นหนี้บุญคุณคือนักโทษคดีอาญาของบ้านเมือง
ไอ้ดูไบอ่า ครับ
เขาถึงไม่อยากจะใช้สภาผู้แทนราษฎรอีกต่อไปเขาถึงมาบอกว่าอย่างนั้นก็ตั้งเป็นสภาประชาชน
ครับ
เพื่อจะทำหน้าที่นิติบัญญัติ เขาไปถึงตรงนู้นแล้ว
ครับ
ไอ้เจ้านายกก็มาบอกว่าอย่างงู้นงี้โดยรัฐธรรมนูญไม่ได้พูดไปเรื่อย
ครับ
นายกต้องเข้าใจเจตนารมณ์ว่าเขาต้องการปฏิรูปประเทศเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่
ครับ
แต่ไอ้นายกมันก็ติดว่าถ้าปฏิรูปประเทศเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่แล้วกูจะเป็นนายกต่อได้ยังไงเพราะตอนนี้กูยังคิดจะเป็นต่อ
ครับ
แต่ประชาชนก็ไม่ได้คิดจะให้คนนี้เป็นนายกต่อแล้วก็ไปแล้วไงก็ไม่เอาแล้ว
ลาออกก็ไม่ไม่จบยุบสภาก็ไม่ใช่มันต้องเป็นการเริ่มต้นของสังคมไทยที่
อ่า ไม่เอาแล้วอ่าไม่ ใช่แล้วสื่อมวลชน
ต้องเอาระบบทักษิณออกไปครับ
ใช่แล้วสื่อมวลชนแกไม่เข้าใจยุบสภาเพื่อมาพบกันตรงกลางแล้วให้การเลือกตั้งตัดสินประชาชนก็ไม่เอาเขารู้ว่าเลือกตั้งตัดสินอะไรก็เสร็จมัน
ครับ ครับ
ประชาชนเข้าไปถึงขั้นนั้นแล้วมุมมองเขาอ่ะ
ท่านท่านอดีตครับ
ฉะนั้นวันนี้มันก็เลยกลายว่าสื่อมวลชนบางฉบับบางค่ายกับค่ายนักการเมืองที่ครองอำนาจอยู่มันก็ติดของมันอยู่เงี้ย
ครับให้เจรจากันให้หาทางออกร่วมกันซึ่งวันนี้ท่านอดีตประธานศาลปกครองท่านอัครธร
ท่านว่าไงล่ะ
ได้มีการบรรยายโดยชัดเจนว่าสังคมเวลานี้ เลยการเจรจาสองฝ่ายแล้ว
นั่น
เป็นเรื่องที่ประชาชนอยากรู้ว่าตกลงแล้วสิ่งที่เกิดเวลานี้อะไรถูกอะไรผิด
เออ
ท่านยืนยันมาเลยครับ
เออ
มันเลยการเจรจาไปแล้วถ้าไม่มีสถานการณ์ที่แน่ชัดว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยสังคมไทยก็เดินต่อไม่ได้ แต่ถ้าชี้ชัดสังคมจะเกิดการเจรจาประสานงานกันเองท่านยืนยันครับ
ไม่มันมันอย่างนี้จริงๆมันต้องตอบ